สบายดีพี่น้องพอกันยามเช้าๆเนาะกับสาวหนิงบ้านนาคนเก่าคนเดิมเนาะมื้อนี้ สาวหนิงสิไปซอยงานดองเนาะพี่น้องสองดอง สิไปส่งซองเพิ่นกับหมู่เนาะพี่น้องเนาะ สองดองมื้อเดียวพี่น้อง บ่มีฮอนเงินสิซอยดอง <laughs> สิไปกับยายมองแน่เนาะกับน้าซุ่มน้องหั่นแหละเดี๋ยวไป ไปนำกันเลยเนาะพี่น้องดองสาวอ้อมเนาะลูกสาวเวียง กำลังออกแต่บ้านพี่น้องมีแต่สาวงามทั้งนั้น ดากเนื้อหัว เอวเป็นเอวอกเป็นอก ไปกับน้องหล่าจันหอมกับเอื้อยใหญ่ แม่ใหญ่เอื้อย กับอีกผู้ทั้งหนาใหญ่สุด
ใหญ่กว่าหมู่
ฮอด ฮอดงานแล้วพี่น้องงานน้องอ้อมเนาะ
พ่อแม่ พ่อลูกเขา
เมื่อจากนี้ก็จะไปงานสาวเพิง
พ่อเขาจริงๆมันกำลังแก่ลูก
เพิงป้าใจเนาะพี่น้อง มางานน้องอ้อมก่อนเนาะมันมีมือมือเดียวกัน ตื่นได้ห้าคนเลย ใช่ <laughs> รถเสียวดากไว้ละ
กูเข่าไปบ่ไหนมึงมึงมึงนะ
ฮะ
นี่มันหน้านะ
เป็นหยัง
กูหับใช่ปะกระเออคือใส่ชุดมาอยู่เนาะ
ไปทางใดนี่นะเฮ้ย นี่บอก
เลือกเอาโลดเดี๋ยวทำไรเลือกเอาโลด บ่จักเชื่อง่ายนะ ไปจกตากรรมการซะเนาะ
เออมาตะเบิดเฮ้ย มาเสิร์ฟแล้วมาเสิร์ฟแล้ว
หายกูก็ขับรถยักษ์ตีลูก
<laughs>
มาพี่นางมา
ก็มีลาบดิบลาบซุปแกงเนาะพี่น้อง
เข้ามาเข้ามา
ผัก
ลาเปิด
เข้ามาพี่นาง
เบียร์
อยู่พุ่นยังไม่ได้ไป เอ็งเห็น เอ็งเอ็งเห็นป้า
โอ้ ยายมองบ่ธรรมดาได้เฮ้ยจับขวดเบียร์
เฮ้ยเอ็งเห็นป้าไว้พาเปิดไอ้ป้า
ตัวอย่าเห็ดเบียร์ปูดมันใส่เองได้
เปิดได้
บ่งานงานนี่นะเจมองควรจับขวดเนาะ
เฮ้ย มันเบิดเหลี่ยมแล้วเขาเปิดดูกันแล้ว เปิดแล้วบอกกินแล้วก็เย็บปีนาเสด็จ
โอ้
แม่บอกลิ้วสิเปิดเบิด
มีเบียร์มีน้ำแดง
เอา เอาเอาเอา
เอาอะไรกินบ่
ไปกินใส่ มาแล้วกูหาประมาณ พอกูมาแต่ตีหนึ่ง
มึงก็มาเป็นแขกอีกแล้วนะ
เอากูก็มาส่งบัตรเชิญแล้วกูมาได้บัตรเชิญ
กูบ่ได้บัตรเชิญกูกินซื่อเมื่อยมึงเนาะ
เออแม่นอะไร
เสิร์ฟเพิ่มพี่น้อง
เฮ้ยบุบดล้างหนึ่งบ่ต้องมือเด้อ
โอ้ พระเจ้าจะเอาล่างเป่าแล้วไม้ชบลงนี่ <laughs> มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อ เฮ้ยเอ็งได้กินเบียร์จากที่ดำกลายเป็นสีอย่างบาดนี่นะสี สีตับหมู หนานะ
จะลีลา
อาหารเรือเฟือพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินกันเด้อ กินอิ่มแล้วพี่น้องก็จะเอามาเสิร์ฟเพิ่มเบียร์กระเบิดเป็นหลักเอาโต๊ะข้างๆ
อย่าบอกเขา
เมืองนะพี่น้อง
อีอันนี้
หลัก
เจ้าหน่อยเขาคิดแตงโมนะเขาหานะเขาเดินเดินเรื่องคดีน่ะ
คอ นั่นแล้วกูก็สิได้ดังมึงก็ได้ กูยังบ่ทันดังนะมึงพักดันกูแน่
มาตับมันน่ะสุดท้าย
มาพี่น้องมาพี่น้องมา
ไหนนะตอนนี้กูประกาศ
เฮ้ยเขาเอิ้นว่าอีหยังอันนี้นะจุ
จุจุจุ
จุจุ
จุปากพี่น้องต่อไปก็ลงไปจุอยู่พุง
เฮ้ย
มามาพี่น้องมา สาวหนิงบ้านนาเริ่มเป็นไปนามาเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
แบ่งแก้วงานแต่งงานแต่งแบ่งแก้วให้เอื้อยเขาแน่
ไข่นะ
ขาดเคินแห้งเลยนี่
มีแต่หัวไพ่บันนี้กันหน่อยเนาะ
จุแห้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนมาคือว่ายังดีๆอยู่
เฮ้ยใช้จอบก็เลยค่ะ
อะไรมันมัดปัดมันออกบ่อบ่เฮ้ย
เชิญเชิญเชิญ
มาพี่น้องมา
เบิร์ดเด้อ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 
ซ้อนเอ้ยเออ
เฮ้ย
เบิร์ดทำไมมึง
ยกเลยแม่
ทำไมกูจะไปหาชิปมึงอยู่ด้านเธอน่ะ
แน่นั่นแล้วคันนะคะล้นพัก เฮ้ยเจ๊หน่อยนั่นพี่นางเฮสิกินไปหาซิ
ขาว
มาเบิดแล้ว
เข้าไป
ไม่ไม่ไม่
เบิดแล้วของข่อยยายมองแมวอ้าวอ้าวอ้าวนั่นนั่นอย่าเบรกค่อยเงี้ยวเอาเงี้ยว
เองหันใจ
ซอมงมันพี่น้อง <laughs> ซอมงมัน <laughs>
ไอ้ว่าบ่ม่วนนะ
พี่น้องเอ้ยแล้วนี่ก็บ่ได้กันว่าสิจบไปต่ออยู่พุ่นอีกนี่
มีสองงานจ้า
มีสองงานโสดจ้า
ใส่หูใส่ตาเริ่มงามมันสีแบบแบ๊วๆ
จากบริษัทสีหนาก็เริ่มมีสีหนาขึ้นมา
ใส่แล้วจาก
มีสีสันขึ้นมานิดหน่อย
จากสีดำกับกลายเป็นสีน้ำตาล
จะว่าบ่ม่วน
มาแล้วพี่น้องแห่เคยมาแล้วบ้านนี้ก็ได้ ตอบแสงแดดเห็นอยู่บ่ เคยกั้งจ้องนะพี่น้องเขากั้งจ้องให้เสือขาวนะเนาะเห็นบ่เนาะ เคยมาแล้วมาเอาแนวไปไว้เด้อพี่น้องเอ้ย มาเอาแนวไปไว้เอาในมันไปบ้านเด้อ เคยข้ามเคยคูนเนาะ มาว่องวงของสาวหนิงบ้านนาเนาะพี่น้องเบิ่งแน่ ความว่ามันม่วนมันมันนะพี่น้องเบียร์แถวข้างๆหลักเอาจนเบิด เบิ่งในละไพ่คอยได้นี่นะ พี่นางเนี่ย อันนี้น้องสาว ว่าจะได้ไปงานนะมันจะได้ไปอยู่บ่มันจะได้จบคลิปอยู่นี่แล้วกินเบียร์ บรรยากาศในงานพี่น้องโต๊ะข่อยม่วนกว่าหมู่ มาจากงานน้องอ้อมกับมางานน้องเผิงเนาะพี่น้อง มาทางครัว กินเหล้า
เฮ้ยลูกเองหิวข้าว
กินเหล้าพ่อกัน
แม่แม่กินจนอยากหัก
มึงสอนระดองเขานะ
น้องใคร ยัง
ไปไปซอยปะ
เขาอยู่ทางใด
หนาพวกไปพี่น้องไปซอยดองก่อน เออเฮ้ยแบบเบิ่งก่อนเฮ้ยพักควัน นี่พี่น้องอยู่เทิงหัวผู้ใหญ่ผู้เตเนาะ ขอโทษด้วยพี่น้องเออขอโทษด้วยผู้นี่ อยู่เทิงหัวผู้ใหญ่ มันสูตรควันแล้วแล้วว่านี่ผูกแขนพี่น้องพากลับมางานดองอันซับผึ่งเนาะลูกประใส มางานนี้น้ำหลัง มันบ่ได้เห็นไงพี่น้องเอาแต่เอื้อยแต่น้องเนาะ ไปไปซอยดองไปเฮ้ย เขาอันนั้นแหละเอ้ยแหละมองเขาซอยดองนะ สิไปซอยดอง บรรยากาศในเฮือนครัวยายตูนกินข้าวปุ้นยังแซ่บนัว โอ้ยมาสิกัดขา เอาเอิ้นเห็นยังสิไปซอยดอง อีหยังผู้ไปทางพูดไปไปทางหน้าผู้ อีหยังอันนั้นน่ะ ไม่ไว้ ไปซอยดองกันพี่น้องจันศิลาพี่น้อง บรรยากาศในงานเนาะ สองดองพร้อมกันไหมไว้ อ้าวมันมันซอยแล้วบ่เอียนนะนะ เออ ร้อยหนึ่งเท่านั้น <laughs> ย่างหัวหามก็เงินกันน้อยแค่ <laughs> พี่นางแม่จนหัว กำลังจะไปซอยดองพี่น้องกับน้องจันหอม มุมทางนี้นะเฮ้ยสดเบียร์นะ เอานี่ พี่น้องเห็นบ่ รับตาซอย
ตาเป็นยัง
ตากูบ่อยากพึ่งประสงค์กับใบนี้ เอาเฮ้ยเอา เอาละอีลา
ใจเย็นใจเย็น แล้วถือแล้วก็ มาป้าแม่ป้าแม่มกเออ
ไม่เท่าหมอก
ป้าเฒ่าก็ได้
มึงซอยเท่าไหร่สี่สิบพัน เฮ้ยลึงกูสิบบาท
ทรพีแท้บ่
ลงสื่อพี่น้องลงสื่อซอยแล้วก็ลงสื่อ คลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหนิงเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบายไปซอยเบี้ยเขาก่อนพี่น้อง